ก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับว่า ก็วิ่ง hatching egg นะครับ คือ มันคืออะไรปกตินะเขาจะต้องใส่ในน้ำนะครับ ก็คือใส่ในน้ำ เอาไข่นี่ใส่ในแก้วแล้วน้ำใส่ไป ใช้เวลา 12 ถึง 24 12 ถึง 24 ชั่วโมงมันก็นานมากนะครับ จนถึงทำให้ ไข่นี้ออกมาเป็น ตัวแล้วก็เดินออกมาสามารถเด็กๆสามารถใช้งานได้เล่นได้ ก็เดี๋ยวผมจะลดเวลาขั้นตอนนะ ผมจะบีบให้มันแตกลงนะครับ ปุ๊บ บีบมันแตกอ๋อเปิดมานะครับ จะมีไข่ไดโนเสาร์ที่เด็กๆชอบนะครับ เฮ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้มันโดนน้ำมันจะพองหรือเปล่านะครับ ก็ไข่หนาประมาณสัก2 มิลนะครับ ช่างคิดช่างทำนะครับ นี่เป็นไข่ไดโนเสาร์นะครับ ก็ราคา 20 บาท เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูนะครับได้แล้วนะ ไม่รู้ลูกผมเรียกว่าอะไรนะไทย ติดเปลือกมาด้วย ก็น่ารักดีนะครับ นิ่มๆนะครับ จะมีผงสีส้ม อยู่ข้างในนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ ก็อย่าลืมครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามผลงานทาง YouTube นะครับ หรือว่า กดถูกใจ ทาง YouTube Facebook ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ แต่ว่าอย่าลืมครับราคา 20 บาทนะครับ